ให้เป็นวิมุตตายตนะ เป็นการแสดงธรรม เพื่อให้ได้ปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขและสมาธิ เพื่อเป็นปัจจัยแก่การละกิเลสเครื่องโลเลทั้งหลายเป็นต้น เพื่อปรารถนาจะเข้าถึงความเป็นอริยะจากปุถุชนสู่ความเป็นอริยะ ถ้ากรณีอย่างนี้เป็นการกล่าวธรรมะที่ตรงคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นการประพฤติธรรม แม้ผู้ฟังธรรม ในขณะฟังก็เหมือนกัน ต้องขับเน้นฟังธรรมะเพื่อ ยังปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิ เพื่อเป็นปัจจัยต่อยถาภูตญาณทัศนะเป็นต้นมันถึงจะเป็นวิมุตตายตนะเหตุแห่งความหลุดพ้นด้วย ถ้าฟังธรรมไปแล้ว จิตใจไม่ขัดเกลาใช่ไหมที่บอกว่าได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง สิ่งที่เคยฟังแล้วไม่เข้าใจชัดให้เข้าใจชัด จิตของผู้ฟังจะผ่องใส ปรับความเห็นที่ไม่ตรงให้ตรงได้ทำความเห็นให้ตรงได้ เป็นต้นนะ แล้วก็ ความลังเลสงสัยทั้งหลายก็หายไปเป็นต้น ก็เป็นเหตุแห่งการที่จะทำวิจิกิจฉาคือโมหะให้หาย ถ้าโมหะความมืดบอดหายไปแล้วปัญญาก็มาแทนที่ เมื่อปัญญาเกิดขึ้นจากการฟังธรรมปัญญาก็มาชำระพฤติกรรม ที่ไม่มีศีลให้มีศีล จิตที่ไม่มีสมาธิให้มีสมาธิ ทัศนะความเห็นที่ไม่ถูกก็เลยให้ถูก ศีลสมาธิปัญญาก็เลยเกิดขึ้นจากการฟังพระสัทธรรม เป็นอันว่าทั้งผู้แสดงธรรมและผู้ฟังธรรม ก็เป็นการ ฝึกฝนและพัฒนากันทั้งสองด้านเลย ก็เลยกลายเป็นการปฏิบัติธรรมกันในการฟังธรรมและการปฏิบัติธรรมเป็นไปด้วยอาการอย่างนี้เป็นต้น แต่บางทีมันอดไม่ได้นะ ในขณะที่ฟังไปบางทีก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราเข้าใจมากกว่าคนนั้นแน่คนนั้นไม่เข้าใจเคยเปรียบเทียบไหม เนี่ยมันจะเปรียบเทียบเอ๊ะทำไมเราไม่เข้าใจวะก็ดูหมิ่นตัวเองอยู่นั่นเราน่าจะเข้าใจทำไมเรื่องนี้เราคิดไม่ออกอะไรก็แล้วแต่ งั้นแต่นี้ต้องระวังใจตัวเองให้ดีนะฟังธรรมผู้แสดงธรรมก็เหมือนกันเดี๋ยวเราจะยกภาษิตเนี้ยข่มคนนั้น เขาจะได้รู้จักว่าเราแน่เราเจ๋งอะไรก็แล้วแต่นี่ตรงนี้ต้องระวัง เนี่ยตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่า ต้องมนสิการว่าธรรมะนั้นไม่ใช่ของเรา แต่เป็นของพระพุทธเจ้า เรามาเรียนรู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเราเป็นผู้รู้เนี่ยไม่ได้เรารู้ตามธรรมะของพระพุทธเจ้า แล้วก็เราไม่ใช่เป็นผู้รู้อะไรหรอกว่างั้น งั้น เราจะกล่าวธรรมะด้วยความเคารพด้วยความนอบน้อมด้วยความซื่อสัตย์ กล่าวเป็นไปตามธรรมะเป็นไปตามลำดับ เพื่อประโยชน์แก่ผู้ฟัง เขาจะได้ขัดเกลาตัวเองได้อย่างแท้จริง แล้วก็ขอให้ผู้ฟังนั้นน่ะ จงน้อมตามพระธรรม จงน้อมตามพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ขอให้ผู้ฟังอย่าได้มา เข้าใจว่าธรรมะที่กำลังกล่าวนี้เป็นธรรมะของเรา แล้วเราก็อย่าไปมีความเข้าใจผิดว่าเราเป็นผู้รู้เป็นผู้เป็นเจ้าของธรรมะนั้น เราไม่ใช่เป็นธรรมราชาเราไม่ใช่เป็นธรรมสามี เราเป็นผู้ที่อ่านสารของพระราชา อ่านสารของพระราชา ต่อให้เราเข้าถึงธรรมะเป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี เป็นพระอริยเจ้าแล้ว ก็ยังชื่อว่าไม่ใช่เป็นเจ้าของธรรมอยู่ดี เราก็เรียกว่าอนุพุทธะ สาวกพุทธะ สุตตพุทธะเห็นไหม ตรัสรู้ตาม รู้ตาม ฟังแล้วก็ตรัสรู้ตาม เท่านั้น เพราะเราไม่ใช่เจ้าของธรรม พระพุทธเจ้าเป็นเจ้าของธรรมอยู่ดี ฉะนั้นเราก็เอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามากล่าว พุทธบริษัทโดยเฉพาะตั้งแต่สาวกระดับอัครสาวกมีภาษาลิบุตรเป็นต้น ท่านก็เคารพธรรมแบบนี้ แล้วก็เคารพพระเจ้าเคารพพระสงฆ์อย่างนี้ ท่านจึงไม่เคยมีความรู้สึกเลยว่าท่านธรรมะนั้นเป็นของท่าน แต่ที่มรดกที่ท่านได้มาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นศีลมรดกสมาธิมรดกและปัญญามรดกวิมุตติมรดกและวิมุตติญาณทัศนมรดกเนี่ย ที่ท่านเหล่านั้นได้มาเป็น พระเจ้าเป็นเจ้าของมรดก เวลาท่านเอามรดกเหล่านั้นมาเปิดเผยก่อนที่ท่านจะนิพพานเนี่ย ท่านก็บอกว่าเนี่ยในฐานะที่ท่านเป็น พี่คนโต เป็นภาษาลิบุตรจัดเป็นที่คนโตนะทั้งที่ตรัสรู้ทีหลังพระ อัญญาโกณฑัญญะนะเพราะอะไร เพราะเป็นอัครสาวกเบื้องขวา เป็นพี่ใหญ่ ในฐานะที่ได้มรดกมากกว่าเขา อ้าวท่านในบรรดามรดก ที่สาวกได้ทั้งหมดเนี่ยพระสารีบุตรได้มากกว่าเพื่อน นะครับ ท่านอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยขุดก่อนนะ แต่ได้มรดกไม่เท่าพระสารีบุตรจริงไหมครับ พระโมคคัลลานะเนี่ยได้มรดกมาก ลองจากพระสารีบุตร นอกนั้นได้มรดกน้อยครับ ถึงแม้จะตรัสรู้ก่อนก็ได้น้อยกว่าพระสารีบุตร ใช่ไหมครับ อุรุเวลกัสสปะนทีกัสสปะขยากัสสปะพร้อมด้วยสัทธิวิหาริกเนี่ย ตรัสรู้ก่อนพระสารีบุตรไหม ก่อนหรือเปล่า ก่อนใช่ไหมครับแต่ได้มรดกน้อยกว่า พระสารีบุตรแสดงว่ามรดกพระเจ้าเยอะจริงเนาะ ถ้าสมมุติพวกเราจะตรัสรู้กันวันนี้คิดว่าเราจะได้มากหรือได้น้อยเนี่ย กำลังอย่างเราเนี่ย น้อยก็อยากได้ พวกเราก็ได้ตรัสรู้ได้บรรลุได้นะครับแต่จะไม่กว้างใหญ่ไพศาลหรอกครับ เนี่ยพวกเราลังเลตรงนี้พอมาศึกษาตรงนี้แล้วก็ <coughs> ทางนั้นอย่าเพิ่งตรัสรู้เลยว่างั้น เราเอาไว้กว้างๆก่อนเราอยากจะเป็นพี่ใหญ่ว่างั้น คิดอย่างนี้ผิดนะ วิธีคิดก็คือเต็มที่เลยครับ เจาะไปเลย ถ้าวันใดวันหนึ่งไปถึงสังขารุเปกขาญาณเนี่ยค่อยมานั่งทบทวน นะครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนใจให้ไปเปลี่ยนใจตรงสังขารุเปกขาญาณ นะครับ เจาะให้ถึงสังขารุเปกขาญาณเจาะเจาะเจาะไป แล้วเราก็จะได้เห็นว่าอ๋อเราเนี่ยจะก้าวข้ามมาไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วให้เป็นอย่างนั้นนะครับ มันอาจจะเจาะไปได้สายเดียวไปเสร็จแล้วก็ไปตัดสินใจตอนนั้นนะ พอได้สังขารุเปกขาญาณปุ๊บก็ถามตัวเองเลยว่าตกลง จะไปต่อ จะข้ามเลยหรือว่าจะมาบ่มบารมีต่อ นะให้ถามตัวเอง แล้วเราก็จะได้คำตอบ หรืออาจจะถามผู้รู้ทั้งหลายเขาก็ไปถามผมได้ตรงนี้แล้วครับอย่างเงี้ยมันท่านมหาได้สมมติ ก็มาถาม ว่าเอ๊ะ ตกลงเนี่ยผมจ่อผมจะข้ามแค่ขณะจิตเอง ผมสามารถจะข้ามได้แล้ว ผมนี่ควรจะพอแค่นี้หรือจะไปต่อ หรือจะบำเพ็ญบารมีต่อ ท่านคิดว่าถ้าท่านถึงสังขารุเปกขาญาณท่านจะไปต่อ หรือท่านจะกลับมา อยากจะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ได้ระดับนั้นแล้วเนี่ยที่จะหยุดยั้งได้จริงๆบารมีต้องแก่จริง โดยมากไม่หยุด เพราะมันเห็นหมดแล้ว คนที่ได้สังขารุเปกขาญาณนี่เห็นอดีตภพอนาคตภพ เห็นความเจ็บปวดในสังสารวัฏมาทั้งหมด คิดว่าเขาจะหยุดไหม แล้วจะไปข้างหน้าก็เห็นด้วย เห็นด้วยเห็นวัฏฏะ ทุกสายเลย แต่ถ้าไปตรงนี้นิพพานแล้วปิดอบายได้ ถ้าเป็นท่านท่านจะข้ามเลยไหม โดยส่วนใหญ่ไม่เคยหยุด ยกเว้นกลุ่ม พระโพธิสัตว์ กับบุคคลที่ปรารถนาระดับอัครสาวกมหาสาวก ที่เอกอูนะ ตรงนี้ใจแข็งมาก จิตเขาแข็งแรงมาก ไปชนแล้วเขาหยุดเลย แล้วเขาไม่ถอน ขอร้องยังไงก็ไม่ถอนตรงนี้ ขอร้องท่านถอนเถอะ ท่านไม่กลัวสังสารวัฏหรืออะไร ไม่กลัว รู้ไหมว่าท่านจะต้องไปเกิดเป็นสุนัขเกิดเป็นลิงเกิดเป็นช้างรู้ พร้อม ผมทำอินทรีย์พละโพชฌงค์ผมไว้แล้ว ผมพร้อมที่จะลุยต่อครับว่างั้นเขาเป็นอย่างนั้นเลยเนี่ย เห็นหมดแล้วครับผมเห็นหมดแล้ว เขาจะวิ่ง ทวนหลายรอบของเขา เขาบอกว่าเขาไปต่อ บุญเก่าอัธยาศัยเก่ามันหนุนหนุนหนุนเขาเห็น อย่างพวกเราที่มัน นานๆเพิ่งมาเปิดเป็นครั้งแรกเนี่ยโอ้โหกูไม่อยู่แล้วงานนี้ กูจะต้องไปทรมานอีกเยอะเลยกูทิ้งทุกคนเลยครับไม่เอาเลย ทิ้งทุกอย่างเลยก้าวข้ามสังขารุเปกขาญาณอนุโลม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  ก็เข้าสู่โคตรภูญาณ โสดาปฏิมัคคญาณโสดาปฏิผลญาณเรียบร้อย เรียบร้อยเลยทีนี้สะเทือนสะท้านหวั่นไหวเข้าใจยัง นี่เป็นแบบนี้ งั้นไม่น่าอยู่ในสังสารวัฏคืออย่างนี้ สำหรับบุคคลเข้าใจความจริงไปเสร็จเขาก็พ้นทุกข์ไป ก็เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันไป แม้องค์ต่อไปมาเขาก็สามารถมา เกื้อกูลช่วยเหลือได้ แต่เขาไม่ใช่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าในอนาคต แต่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าในองค์ปัจจุบันนี้เป็นไปในลักษณะแบบนี้ นั้นก็ต้องเข้าใจนี่ พูดอย่างนี้แล้วก็ รู้สึก ว่า ปีติเกิด คำว่าปีติเกิดก็คือว่า สังสารวัฏเนี่ย ถ้าเราไปเห็นความจริงของชีวิตเสียเนี่ย เราจะรู้เลยว่า เราไม่อยากจะ เกียจค้าน ไม่เกียจค้าน แล้วก็ มันมองไปณที่ไหนมันเห็นภัย คำว่าชาติภัยชราภัยพยาธิภัยมรณะภัยเนี่ย โสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสสะและอุปายาสะ ที่มันมีอยู่ในทุกกระแสของชีวิต ที่บรรดาหมู่สัตว์ทั้งหลายพากันจมแล้วก็ร้องลั่นกันอยู่เพ้อกันอยู่ แล้วก็ไม่รู้เนี่ยว่าตนเองกำลังจมอยู่ ร้อง แต่ไม่เห็นทางออกของชีวิต สัตว์นรกเนี่ยโดนทรมานร้องกันก็ไม่รู้ สัตว์เดรัจฉานเนี่ยสังเกตดูดิมึนงงกันอยู่นั่นแหละเปรตอย่างเงี้ยถูกความโลภแผดเผาอสุรกายถูกทิฏฐิแผดเผา มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายก็ถูกโลภะโทสะโมหะแผดเผา เขาถูกบาปประกรรมทั้งหลายเบียดเบียนบีบคั้นอย่างหนัก ฉะนั้นเราเข้ามาสู่ในศาสนาของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ <coughs> โอกาสแบบนี้ยากจริง ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็ต้อง ได้มีโอกาสมาแล้วก็ขวนขวาย ให้เต็มที่ แล้ววันนี้ก็ สมควรแก่เวลา ตั้งใจรับพร สัพพโรควินิโมโตสัพพสันตา รมติกันโต สุขีทีคายุโกภวะอภิวา เรสเนจังวุธาปจายโน โรธัมมาวาทัน ยุวันโนสุขัง พระลังสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ที่ข้าพเจ้าได้ทำณบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วคือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นซึ่งเป็นกลางๆหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์ กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดีสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดที่ยังไม่รู้ส่วนแห่งบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายโปรดบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ด้วย อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทินสาธุสาธุสาธุ อรหังสัมมาสัมพุทโธ ทางภควันตังอภิวาเทมิพุทโธเมนะ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิธัมโมเมนะ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสังโฆเมนะ เอาละเรียบร้อยโยมทานข้าวกันนะ ทานข้าวกัน